เอาละครับเกมเริ่มครับ เป็นทางฝั่ง ASSUMPTION SRIRACHA ครับเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับมาในชุดเก่งเลยครับยูนิฟอร์มสีแดงขาวครับส่วนบุรีรัมย์ สีกรมท่าครับ กลับมาที่ ศิลภพ ออกทางขวาเลยครับ ธนเทพ เปิดมามีแฉลบหน่อยๆถึงพาคินแล้วตรงนี้พยายามจะยัดข้างหน้าเอาสกัดไม่ดีครับโอกาสตรงนี้ของ ASSUMPTION SRIRACHA ถ่ายไปเรื่อยๆขวาได้กดแล้วครับโอ้โห เอาละครับขึ้นนำจนได้ครับทางด้าน ASSUMPTION SRIRACHA ครับโอ้โหจากหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ภูมิพัฒน์ศรีทาครับโอ้โหยิงอย่างคมเลย
โอ้โหจนได้ครับนาทีสิบแปดครับตรงนี้ หนึ่งศูนย์ ของทาง ASSUMPTION SRIRACHA ครับโอ้แทงตรงนี้พคินสวยมากครับตรงนี้สกัดไม่ดีครับโอ้โหผิดเหลี่ยมแล้วกลายเป็นดีครับตรงนี้ โอ้โหหนึ่งศูนย์ตรงนี้ครับ ว่า โอ้โห สิทธิศักดิ์นะครับสกัดไม่ดีครับ ต้องชมพคินเปิดมาแล้วตรงนี้สกัดไม่ดีแล้วดูครับ ใช้เหลี่ยมเล่นก่อนแต่งบอลดีแล้วขวายิงลูกนี้โอ้โหสุดๆเลยครับหักข้อไปเลยครับหนึ่งศูนย์ครับ นี่ครับโอ้บอลตกพื้นแล้วเนี่ยกะจังหวะผิดครับแล้วบอลมันข้ามศีรษะ เอาเป็นไปไหนค่าครับเป็นทาง เดช
เป็นเดชนินนะครับกัปตันทีม
ครับผมโอ้โห
แล้วก็ไม่กล้าฟาวด้วยครับ
ไม่งั้นน่ะตรงนี้ถ้าฟาวในเขตโทษด็อกโซด้วยครับเป็นแดงแน่ๆครับโอ้แล้วยิงตรงนี้ หนีมือ
แต่เบียด เบียดไม่อยู่อะครับเดชนิน
ณัฐกิจเข้าไปครับ
ค่อยๆเซตบอลกันจากสามแผงแนวรับครับสามคน แล้วดูตรงนี้ครับโอ้โหไปช้าเอาละครับตัดได้พุทธิพงศ์ล็อกเข้าขวาปาดมากิติคุณโล่งๆไม่เหลือครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ครับลงโทษจนได้
โอ้โหไปพลาดกันเองครับแนวรับโอ้เท่ากับว่าประตูทั้งคู่นี่พลาดกันหมดเลยครับแนวรับทั้งสองทีมครับตรงนี้นี่ครับจังหวะเพสมาแล้วทำสำเร็จครับตรงนี้ไปตัดมาได้แล้วตรงนี้สกัด ไม่ดีครับแล้วอีกทีนึงเรียบร้อยโอ้โหยิงหักข้อสวยมากครับ โอ้ดูครับมาทาง ธนเทพครับไปช้าครับโดนเพแล้วตัดได้ครับตรงนี้ครับทางพุทธิพงศ์ จังหวะนี้ให้มาสวยครับโอ้โหแล้วดึงหลบสวยมากครับกิติคุณแล้วดูหักข้อโอ้โห ไม่ต้องเซฟครับตรงนี้ครับนี่ครับไปช้าเตะอัดตรงนี้ pressing ดีครับตรงนี้ ตรงนี้ให้สวยครับแล้วโอ้โหดึงหลบ กิติคุณโอ้โหสุดๆครับตรงนี้จังหวะดึงหลบโอ้แล้วยิงหนีมือหมดสิทธิ์
ฝนเริ่มตกลงมาแล้วอะครับโอ้โหไม่รอก่อนเลยครับกำลังจะจบเกมอยู่แล้ว แล้วการถ่ายทอดสดนี่ไม่มีร่มให้กับตากล้องอะครับถ้าเกิด ถ่ายทอดสดไม่ได้นี่ก็ต้อง ขออภัยด้วยครับเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆครับเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับโอ้โหแล้วเปิดมา บอล เข้าทางผู้รักษาประตูครับ อ่าครับบอลทะลักมา เคลียร์ทิ้งได้ครับ แล้วดูตรงนี้กะจังหวะไม่ดีครับโอกาสของบุรีรัมย์ไหลต่อมาธนานภพเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โห ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ครับโอ้โหจังหวะย้อนสอนมาครับ โอ้โห ห้านาทีสุดท้ายครับก่อนทดครับมาได้ประตูที่ต้องการครับประตูขึ้นนำครับสำรองอย่างธนันภพวาวสูงเนินครับยิงอย่างคมเลยครับ ให้ทีมได้เปรียบแล้วครับตอนนี้อูมาแล้วก็มาพร้อมสายฝนครับ ลูกเจี๊ยบสายฟ้าครับพาสายฝนมาด้วยครับช่วงท้าย อูมาพร้อมจะเป็นฮีโร่ในเกมนี้นะครับสำรองที่ลงมาเอาแต่ดูตรงนี้ก่อนครับพันเตเปิดมาก็ยังไม่ผ่านพิสิทธิ์วุฒิครับ ลุยต่อครับ ASSUMPTION SRIRACHA บอลทุ่ม อิทธิลักษณ์ ทุ่มขึ้นมา บังไว้ครับแล้วฝนตกมาอย่างหนักเลยนะครับ ภูมิพัฒน์กระชากต่อแล้วยังเรียกเป็นบอลทุ่มได้นะครับ ทุ่มคืนกลับมาพันเต้ จะแหวกสองด่านไม่ผ่านแล้วก็สุดท้าย จบเกมครับโอ้โหเป็นทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ทำได้นะครับ
MikasaU สิบสี่ International Youth Cup สองพันยี่สิบห้า สนับสนุนโดย